เกมนี้เล่นเป็นฟี่วาโนะนะครับ ส่วนเป้าหมายของเราต้องคุยก่อนนะว่าฟี่เนี่ยไอวาโนะมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเจอกับสายโล่ ดังนั้นนั่นไงโดนแย่งเลยกู อ่าเป้าหมายของเราณตอนนี้ไม่มีใครดึงธงเลย เออเออ <laughs> ไม่มีใครดึงเลยเหรอ โอเคช่างมัน เป้าหมายของเราตอนนี้นะครับ คือสายโล่เท่านั้นเลยนะ ตัวอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ เอาโล่ กูเอาโล่ แต่ต้องล่อมันออกมาก่อน เพราะบุ๊กเดี๋ยว แนะ จะเอาบุ๊ก เป็นไงหนึ่งดอกสวยๆ ก็บอกแล้วครับว่ามันต้องเล่นโล่ครับ ฟี่อ่ะหลักๆคือโล่ ตัวอื่นไม่ต้องมองเลย เล่นโล่เท่านั้น ปึ๊บหนึ่งทีครับ อ่ะมา เฮ้ยห้าศูนย์เลยเหรอ เฮ้ย โอเคไม่รอด ไม่มีโล่เลยอ่ะ โอเคโดนปึ๊บ โอเค ลบสิ ลบลบลบปรับครับหนึ่งดอกสองตัวสวยๆ ไม่มีโล่ให้เล่นเลยอ่ะ นั่นไง <laughs> โอ้ ตายจะได้ โอเค บุ๊กมาใหม่ละ เมื่อกี้เห็นนะครับว่าบุ๊กมันผมไม่รู้นะว่าเลือดเขาเท่าไหร่เนาะ แต่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ skill อ่า เมื่อกี้ยังไม่ได้ skill ในธงนะ ถ้า skill ในธงจะโดนประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ แรงแรงแรง คือมันเก่ง มันเก่งกับโล่อะ อันนี้ยังไงแชง อ่า เดี๋ยวผมดึงก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมมีหน้า มีหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ฆ่าโล่นะครับ ปล่อยดีไหมเนี่ย ปล่อยนะ ปล่อยนะ ผมไปต่อเลยนะครับ เพราะยังไงธงไอ้นี่ก็มี บุ๊กจ๋า บุ๊กจ๋าอยู่ไหนเอ่ย <laughs> แม่งกูมาเล่นบุ๊กตัวเดียว ก็ฟี่มันเหมาะอย่างเงี้ย จะให้เล่นยังไงเล่า บุ๊บ ลบ อ่า เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สิ เคาน์เตอร์ ไม่เคาน์เตอร์เล่นแม่ง ไม่เคาน์เตอร์ บอกให้เคาน์เตอร์ไม่เล่น <laughs> บอกแล้วมันแรง มันแรงกับโล่ครับ อืม บิ๊กมัมโดนก็มีสิทธิ์ตายนะ แต่บิ๊กมัมน่าจะโดนหมื่นกว่ามั้ง โอ้โห ปึ๊บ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  เลือดเต็มสิมึง นั่นไงว่าแล้วเชียว อ่ะ มา ลบ ลบ โอเค หนึ่งดอก ปรับ skill สองได้แล้วนะ เตรียมค่านะครับ วึบ โอเค ค่าครับ ปรับสองตัวสวยๆ แล้วก็เอาธงเลยเนาะ อยู่ธงยาวนะครับ อยู่ธงยาวเลย ข้อดีของฟี่วาโนะก็คือ skill สองมัน มันเป็นอมตะ วึบ โอ้โห โดน นั่นไง บุ๊ก อ่า เมื่อกี้ติดบูทนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ มาเลยตายเนาะ ทำได้เท่านี้ ทำได้เท่านี้ครับ จบแล้วจบแล้ว สามศูนย์ สวยๆไป ค่าเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ เกมนี้เรามาเล่นเป็นฟี่วาโนะนะครับ เดี๋ยวมาคุยถึงตัวนี้ก่อน เนื่องจากที่เล่นเนี่ยคุยก่อนนะ มีคนขอมานะครับ โอเค แต่ว่าตัวนี้ผมก็เล่นไต่แบบเก็บอาเศษไปแล้วบ้างนะ แต่ไม่ได้เล่นต่อเพราะเล่นไม่ไหวนะครับ มาเดี๋ยวดูก่อน อ่า จุดเด่นๆของตัวฟี่ตัวนี้ต้องคุยกันตามตรงนะครับ เห็นไหม สร้างความเสียหายให้โล่แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติ ชัดเจนนะครับ หมายความว่าเมื่อกี้บุ๊กที่ตีไปอยู่ สองหมื่นสองพัน ถ้าอยู่ในธง โดน สามหมื่น ชัดเจนนะครับ คือมันแรงกับ มันแรงกับไอเนี่ย มันแรงกับพวกโล่ครับ อ่ะ อันดับต่อมานะครับ ยาอย่าง skill สองเนี่ย เมื่อกี้จากที่เห็นผม skill หนึ่งซัดปิวฮาคุบะออกนอกธงอ่ะ ถ้าซัดปิวออกนอกธงได้เมื่อไหร่ ย่น skill สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าโดนทีเดียวสองตัว skill สองคือใช้ต่อทันทีเลย เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะครับ มันมีข้อดีของมันเนาะ ผมเลยบอกว่ามันเก่งกับโล่ครับ คือต้องเล่นที่ธงศัตรูเป็นหลักเนาะ หรืออื่นๆไม่มีครับ ไม่มีอะไรต้องสนใจเลย หลักๆนะครับ skill สองเอาไว้ฆ่า เนื่องจากว่ามันไม่สนพลังป้องกันมันเลยแรงครับ อ่า skill ที่หนึ่งนะครับ หลังจาก skill สองเสร็จปั๊บ พยายามไปไม่ได้ใช้ skill ที่หนึ่งตอนที่อีกฝ่ายหลบ แล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้เห็นป่ะ พอฮาคุบะหลบปุ๊บ ผม skill หนึ่งปั๊บ skill สองก็จะ cooldown ต่อทันที ซึ่ง skill สองอ่ะ ผมบอกเลย cooldown โคตรนาน ห้าสิบ วิ นานมากนะครับ แต่ว่ามันแรงกับโล่แบบสุดๆ แล้วก็ระหว่างที่ใช้เนี่ยไม่โดน damage ด้วย อันนั้นคือข้อดีนะ อย่างฟี่สองปี ตอนต่อยหมัดรัวก็ไม่โดน damage เหมือนกันนะครับ ลักษณะมันจะคล้ายกันเนาะทุกฟี่ทุกตัว อ่า อันนี้ลดป้องกันอ่ะโอเค ส่วนเหรียญนะครับ ก็ใส่สายหมัดตามปกติได้เลย สามโบเจอร์ สามโบอา สามไคโด ได้หมดอ่ะ เออ มัน มันก็แนวหมัดอ่ะ เหรียญเซตเหรียญมันมีเท่านี้เนาะ ส่วนออฟเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเลือดก็ได้ เป็นเกาะก็ได้ เหตุผลเพราะว่าในส่วนของ ฟี่เนี่ย มันไม่มีเพิ่มคุณสมบัติอะไรเลย เห็นปะ เห็นปะ มันไม่มีเพิ่ม attack เพิ่มโล่ เพิ่มอะไรเลย ดังนั้นไม่ต้องเน้นด้านไหนเลยก็ได้ครับ ไม่มีผลเลยเลย สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น sup ด้วยนะครับ ผมเลยเข้าใจคนที่ขอมา เพราะว่ามันเป็น sup ใช่ป่ะ อ่ะ ต้องเอา เอา เอาให้ดูเนาะ เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาจะได้ฟี่รอแล้ว เอามาแทนตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งด้วย เห็นไหม เห็นไหม หมายความว่าฟี่ทุกตัวสามารถเป็น sup ได้หมดเลย อ่ะ ทีนี้ต้องเอาให้ดู tag ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท็ก ครับ ชัดเจน หก แท็กนะครับ ก็มันไม่รู้จะตอบไงอ่ะ ฟรีทุกตัว ปั้นไปเถอะ <laughs> คุ้มอยู่แล้ว เป็นทางนี้แล้วกันเนาะ สำหรับตัวฟรีครับ